สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมารีวิวสินค้ารองเท้า กลับมารีวิวสินค้ารองเท้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในรูปแบบสวมใส่ จะมาสวมใส่ให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Mercurial Superfly 8 นะครับ สี ขาวลายเส้น สีเขียวมะนาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้รีวิวในรูปแบบข้อมูลให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์วิดีโอแล้วก็ playlist ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ไว้ให้นะครับ ก็ไปดูย้อนหลังเอาก็แล้วกันนะครับอ่ะ สำหรับใครที่กำลังเข้ามาดู ตอนนี้ในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้ ทำรีวิวรองเท้าคู่ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ยาวๆนานๆนะครับอ่ะ คราวนี้มาถึงเวลาคู่นี้นะครับ Nike Mercurial Superfly 8 นะครับ ตัวหุ้มข้อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวในรูปแบบสวมใส่เลย เดี๋ยววันนี้จะมาสวมใส่ให้ดูนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่าสีสวยมากนะครับ มองดูจริงๆมันอาจจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ ถ้าดูกันชัดๆนะครับ ไอ้พวกข้างเท้าเนี่ยครับ มันจะมีลายเป็น ระยิบระยิบแบบนี้เป็นสีน้ำตาลเล่นแสงกับสีขาวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ ใครบอกแล้วนะครับ ว่าใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวชัดๆเต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปดูย้อนหลัง ในช่อง YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ก็แล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เราก็จะมารีวิวในสวมใส่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ขยายเชือกรองเท้านะครับ อันนี้ผมขยายไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใส่เลยนะครับ เจ้าตัวรองเท้าหุ้มข้อนะครับ ก็ตัวหุ้มข้อตัวนี้นะครับสำหรับ Superfly 8 ครั้งนี้ บริเวณส่วนหุ้มข้อตรงนี้จะมีความสูงที่สูงขึ้นมาจาก Superfly 6 แล้วก็ Superfly 7 ขึ้นมานะครับ ความสูงพอๆกับ Superfly 5 เลยนะครับ แต่ตัว หุ้มข้อตรงนี้จะมีลักษณะที่เป็น ผ้า Flyknit ที่บางกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อใส่เสร็จแล้วจะเกิดความรู้สึกยังไงนะครับเนาะ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ ความรู้สึกแรกตอนนี้คือ ผ้าไฟนิตตัวนี้มันมีความบางทำให้การสวมใส่ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ผมใส่ได้แค่มือเดียวนะเนี่ย อีกมือนึงไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ ใส่สบายมาก ใส่ง่ายกว่าเดิมมากเลยนะครับ นี่โอ้โห ว้าว ผมถึงกับว้าวเลยจริงๆ เพราะว่า Superfly 8 ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมกำลังสวมใส่นะครับ ยังไม่เคยสวมใส่เลยแบบจริงๆจังๆเลยนะ นี่โอ้โหคือแบบ ใส่ง่ายมากนะครับ ใส่ง่ายมาก แล้วก็เชือกรองเท้าที่ให้มาก็เมื่อผูกเสร็จก็พอดีกับการผูกเลย ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไปนะครับ ว้าว นะ เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดู คลายเชือกรองเท้าออกหมดแล้วนะ ก็ใส่เลยนะครับ ผมจับแค่นี้เองนะครับ ส้นรองเท้า แล้วก็ดันเข้าไป เนี่ย มันใส่ง่ายมากนะครับ จริงๆ ใส่ง่ายจริงๆ เพื่อนๆ ว้าว มันโอเคมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเราใส่รองเท้าหุ้มข้อที่เป็น Superfly อะไรพวกนี้ บางคนก็จะมีเจอปัญหาที่บอกว่าใส่ยากบ้าง ใส่แน่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้คือเจ้าตัวหุ้มข้อมันมีความที่ตัวหุ้มข้อมันมีความบางมากขึ้น แล้วก็ขยายเวลาสวมใส่ได้มากขึ้น มันเลยทำให้การใส่รองเท้าหุ้มข้อรุ่นนี้ใส่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกคือใส่สบายใส่ง่ายกว่าเดิม แล้วก็ช่วงหน้าเท้านะครับ เต็มเท้า ฝ่าเท้าก็รัดกับเท้าได้ดีมากเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย เต็มเท้าเลยนะครับ ส่วนตรงปลายเท้าก็จะเหลืออยู่ประมาณปลายนิ้วโป้งนะครับสำหรับผมแล้วไม่ถือว่า oversize นะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่ามัน oversize ไปหรือเปล่าด้านหน้าเหลือเยอะ แต่สำหรับผมคิดว่ามันไม่เหลือนะ เพราะว่าถ้าเวลาเราสวมใส่เวลาใส่เล่นจริงๆ เท้าด้านในมันก็จะมีการขยายขึ้น ก็ทำให้ตัวเท้ากับตัวรองเท้าก็จะพอดีกันนะครับ แล้วก็จะเวลาสวมใส่ก็จะไม่รู้สึกว่ามันรัดแน่นจนเกินไปนะครับสำหรับผมนะ ในความชอบคือผมชอบประมาณนี้นะครับ เหลือปลายหน้าเท้าไว้สักนิดเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวหุ้มข้อนะครับ ก็จะอยู่บริเวณหุ้มตาตุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ หุ้มตาตุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ ก็หุ้มข้อหุ้มตาตุ่มไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะหุ้มเอ็นร้อยหวายทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนหุ้มข้อตรงนี้ก็จะมีความบางแล้วก็มีความบางแต่ก็กระชับดีนะ เนี่ยแนบติดกับเท้าเลยนะครับ นี่ไม่ยืดไม่ย้วยนะ นี่ อิสระของหุ้มข้อก็ไม่แน่นเกินไปนะครับ ผมว่าโอเคมากๆ ถ้าเทียบกับ Superfly 6 แล้วก็ Superfly 7 นะ มันโอเคตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะครับ ด้านหน้าเท้าตรงนี้ก็รู้สึกว่าไม่บีบไม่รัดจนเกินไปนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะเนี่ย อันนี้ยืนให้ดูนะครับ ด้านหน้าเท้านะครับ หน้าเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านส้นเท้านะครับ ส้นเท้า ชุดพื้นนะครับ พื้นปุ่มนะครับ พื้นปุ่มนะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก นี่นะครับ พื้นปุ่มด้านข้างนะครับ พื้นปุ่มด้านข้าง สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ใส่ได้สักพัก รู้สึกว่ามันกระชับนะ กระชับมากกว่าเดิม มากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 41 นะครับ เป็นสินค้างาน Top Mirror นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับสำหรับใครที่มาดูแล้วคิดว่าของแท้ยังไง แล้วก็ผมก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นงาน Top Mirror ที่บอกได้เลยว่า สวยเหมือนจริงมากๆนะครับ สวยงามมากๆตัวนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ สีรองเท้าก็สวยมากๆ เวลาโดนแสงเนี่ย เห็นไหมมันจะเห็นว่ามันมีระยิบระยับนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์อีกคลิปหนึ่งที่เป็นรีวิวรองเท้าคู่นี้แบบเต็มๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอามาสวมใส่ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาตาม ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปกดถูกใจใน Facebook Fanpage นะครับ รองเท้าฟุตบอลกันเอง มี2แฟนเพจนะครับ แฟนเพจหนึ่งจะมีคนกดติดตามอยู่ประมาณ 17,000 กว่าคน แฟนเพจหนึ่งจะมีคนติดตามอยู่ประมาณ 12,000 กว่าคนนะครับ ก็สามารถ ทักทายพูดคุยได้มาทั้ง2แฟนเพจนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกันก็รอติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดในการรีวิวรองเท้าคู่ต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ แอโรซอฟบอลยูโรแอโรซอฟบอลยูโร